นะขอใช้คลิปนี้ฝากผ่านไปถึงน้องๆที่ทำอาชีพโดรนรับจ้างนะที่พ่นข้าวที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของผมนะแล้วก็ของญาติพี่น้องผมก็ตามแต่นะผมบอกไว้เลยนะถ้าหากว่าผลข้างเคียงนั้นมันเกิดจากสารเคมีของท่านที่พ่นอยู่ในนาของท่านแล้วมันเกิดผลกระทบกับผลได้ผลเสียของผลผลิตไม่ว่าจะเป็นของผมเองไม่ว่าจะเป็นของญาติพี่น้องของผมเองผมบอกไว้เลยนะเราเจอกันแน่ฝากไว้ครับนี่คือสิ่งที่จะคุยกับเพื่อนๆในวันนี้ครับเพื่อนๆครับสิ่งนี้เนี่ยผมจะต้องพูดให้มากแล้วให้มันชินหูของเพื่อนๆหลายๆคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดเพื่อให้ตื่นรู้กับสิ่งที่เราถูกบิดเบือนเราถูกซ่อนเร้นอำพรางมาเป็นเวลาเนิ่นนานตั้งแต่ยุคก่อนอินเทอร์เน็ตนะตั้งแต่ยุคที่ศึกษาข้อมูลความรู้ในด้านตำราอย่างเดียวโดยที่มันยังไม่มีความเสรีของโลกโซเชียลมีเดียมากอย่างในปัจจุบันมันเป็นความต่อเนื่องของเรื่องที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องที่โดรนขึ้นพ่นแล้วมันทำให้ละอองสารเคมีนะมันไปตกสัมผัสกับใบข้าวใบอะไรบริเวณพื้นที่ข้างเคียงแล้วมันเกิดปัญหาข้อสงสัยของเพื่อนๆที่ยังด้อยประสบการณ์น้อยนะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่แอนตี้โดยตรงเลยก็ไม่มีใครหรอกก็คือกลุ่มผู้เสียผลประโยชน์นั่นแหละก็พยายามที่จะทักท้วงพยายามที่จะให้เหตุผลในแบบที่ตัวเองเข้าใจแล้วก็ใช้กลยุทธ์ที่มันสามารถหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ในอดีตเอามาหักล้างกับวิธีการของเราหลักคิดของเราเพื่อนๆจะสนใจหรือไม่สนใจมันไม่สำคัญหรอกแต่ที่สำคัญคือใครเสพใครได้ใครดูใครได้ต้องนี่คือสาระสำคัญครับมันหมดเวลาที่จะต้องปิดหน้าสู้กันแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้คือมันสุดแล้วคือมันมีเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่าวิธีการที่เราให้เรื่องของการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นกับใบข้าวของเราอย่างเงี้ยอย่างลักษณะที่เราไปเห็นพวกขอบใบแห้งพวกใบจุดสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นกับต้นข้าวของเราอะนะเราก็มักจะมีข้อสงสัยอยู่ในใจเสมอว่าเนี่ยไอ้ใบจุดสีน้ำตาลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้อันนี้ผมเด็ดใบตะไคร้มาครับเพื่อนๆสัญญาณที่เพื่อนๆเห็นตามภาพเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่น่าจะเห็นเนาะอ่ะไม่เป็นไรไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาภาพอินเสิร์ตที่มันใกล้เคียงนะขึ้นให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเหตุผลที่ผมจะต้องให้เพื่อนๆกรณีที่เกิดปัญหาแบบนี้มึงต้องปล่อยน้ำออกให้แห้งเนี่ยทำไมข้อนึงนะทำไมสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราลดความอิ่มตัวของพืชจากความชื้นเนี่ยเพื่อนๆมันจะทำให้พืชพยายามที่จะปกป้องการสูญเสียน้ำโดยธรรมชาติเลยเพราะว่าความชื้นเริ่มลดลงสัญญาณของความชื้นที่มันลดลงนี่แหละมันจะทำให้พืชพยายามที่จะรักษาการสูญเสียน้ำของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวย้อนดูลักษณะโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ก็ผนังเซลล์ชั้นนอกมันจะค่อยๆหนาขึ้นมันจะค่อยๆดูเริ่มกร้านขึ้นแข็งขึ้นกระด้างขึ้นครับนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราปล่อยน้ำมันก็สอดคล้องกับหลักการของนาข้าวที่ถึงไนโตรเจนเกินแล้วใช้วิธีการในการทิ้งน้ำให้แห้งเพื่อที่จะให้ต้นข้าวเซ็ตตัวไงครับมันเข้าข่ายด้วยกันนะข้ามมาอย่างเร็วๆเลยว่าแล้วเมื่อต้นข้าวเซ็ตตัวนะจากการแก้ปัญหาเนี่ยจากการจัดการการสูญเสียน้ำเนาะมันไปเกี่ยวอะไรกับแผลที่เกิดขึ้นจากสารเคมีที่เราฉีดพ่นเกี่ยวสิครับเพื่อนๆแล้วเกี่ยวอย่างมากด้วยใบข้าวมันเซ็ตตัวมันเริ่มแข็งมันเริ่มกระด้างมันเริ่มก้านไอ้ส่วนที่สัมผัสกับสารเคมีมันจะหยุดอยู่แค่นั้นครับเพื่อนๆมันจะไม่ลามครับเพราะอะไรครับมันก็เหมือนมือเราครับเวลาโดนมีดบาดเจ็บปุ๊บร่างกายเรามันก็พยายามที่จะป้องกันโรคใช่ไหมครับแล้วก็พยายามจะมีเนื้อเยื่อขึ้นมาซ่อมแซมส่วนที่เสียหายส่วนที่ได้รับบาดเจ็บถูกไหมครับเหมือนกันครับพืชก็เหมือนกันครับเราทำให้โครงสร้างพื้นฐานของเขาแข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรครับมันก็จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องควักเงินซื้อยาเชื้อราเลยไงครับโอเคปะนี่คือหลักการขั้นต้นอันนี้มันคือสิ่งที่กู พูดอย่างตรงไปตรงมานะสมมุติว่าวันดีคืนดีกูเป็นเซลล์นะกูเป็นเซลล์นะกูเป็นนักการตลาดนะกูเป็นคนขายของนะกูก็จะไม่พูดแบบนี้เว้ยเพื่อนๆกูพูดแบบนี้กูก็คงขายของไม่ได้โอเคปะมึงพอจะนึกภาพอะไรตามกูทันไหมประมาณนั้นเนาะทีนี้เวลาไอ้บริบทการรักษาแบบนี้เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะในบางกรณีเท่านั้นแล้วกรณีไหนที่มันจะต้องมีเงื่อนไขอื่นเข้ามาจัดการคืองี้เว้ยเพื่อนๆเอาเคสคนใกล้ตัวกูเลยนะก็อย่างเคสของแม่ยายที่ใบข้าวเขามีปัญหานะจริงๆแล้วอะตามหลักที่ถูกต้องอะปัญหานี้เนี่ยหลังจากทิ้งน้ำเซ็ตตัวแล้วเนี่ยก็ต้องรีบพ่นสารป้องกันเชื้อรานี่คือสิ่งที่เป็นเงื่อนไขต่อมาถามว่าไอ้เงื่อนไขนี้เอามาพิจารณาตอนไหนปัญหาคือในขณะที่ทิ้งน้ำฝนตกเว้ยทีนี้ฝนตกมันมาเกี่ยวข้องอะไรครับรอยไหม้ที่เกิดขึ้นฝนตกมันมาเกี่ยวอะไรกับรอยไหม้ที่เกิดขึ้นในใบข้าวของเรามึงลองนึกภาพตามกูนะเนี่ยใบข้าวเนี่ยมันมีจุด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 เป็นรอยช้ำไม่ไหมเลยคือแผลมันยังไม่แห้งว่างั้นนะระบบแอนติบอดีของใบพืชมันยังทำงานไม่สมบูรณ์มันยังซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือเสียหายไม่สมบูรณ์บาดแผลที่มันเกิดขึ้นจากความร้อนจากกรดมันยังเยิ้มมันยังสปอร์ของเชื้อโรคที่มันล่องลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศมันก็เกาะพอเกาะปุ๊บมันก็เจริญเติบโตได้ถูกปะล่ะเวลามันโดนความชื้นของน้ำฝนกรดของเม็ดฝนเพิ่มเข้าไปอีกเป็นไงมึงลองนึกภาพดูมันเกิดอะไรขึ้นวงมันก็ค่อยๆกระจายออกกระจายออกกระจายออกใช่ปะล่ะนี่ก็คือบริบทที่สำคัญและนี่มันก็คือเงื่อนไขที่กูต้องบอกให้มึงว่าเฮ้ยเงื่อนไขนี้ไม่สามารถใช้กับเงื่อนไขที่ผ่านมาได้นะในเคสอย่างเงี้ยมึงจะต้องพ่นสารกำจัดย้ำนะกำจัดเชื้อรา108ชนิดครับเพื่อนๆที่จะสรรหามาใช้นะแต่กูจะบอกให้มึงไว้ว่าจริงๆมึงหมดเงินไม่กี่บาทหรอกถ้ามึงจะฉีดจริงๆอะนะหายวงเนี้ยยุดเลยไม่ลามไม่ไปต่อนะเมทาเล็กซิลอ่ะมึงรู้จักไหมเมทาเล็กซิล DS DG อะไรเนี่ยเมทาเล็กซิลพวก 25% 35% อะไรประมาณเนี้ยมึงเอาเลยมึงจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ไม่มีเงื่อนไขพ่นให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้และเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดก็คือยาจับใบนะอย่าใส่มึงอย่าโลกสวยมึงอย่าคิดเยอะนะยาจับใบไม่ใช้โอเคปะสารปรับสภาพน้ำก็ไม่ควรใส่มึงใช้แค่สารเมทาเล็กซิลละลายน้ำแล้วมึงก็พ่นแค่นั้นแหละจบเอาง่ายๆอย่างเงี้ยเอาดื้อๆอย่างเงี้ยพ่นเคลือบติดจนไม่รู้จะติดยังไงเคลือบจนไม่รู้จะเคลือบยังไงมึงลองไปทำดูก่อนนะนี่คือเงื่อนไขที่2มันมีบทบาทของน้ำฝนซึ่งในเม็ดฝนส่วนหนึ่งนะมันมีค่าความเป็นกรดอยู่และไอ้ค่าความเป็นกรดนี้มันจะส่งผลทำให้เชื้อโรคที่มันเกาะที่มันสัมผัสอยู่กับบริเวณบาดแผลของใบข้าวที่มันเกิดจากความเป็นกรดของสารเคมีเนี่ยมันจะขยายวงกว้างขึ้นคำถามคือเชื้อโรคนี้มาจากไหนมึงรู้ไหมว่าไอ้ที่มึงหายใจเข้าหายใจออกทุกวันเนี่ยมึงหายใจเอาเชื้อโรคเข้าไปด้วยมันมีอยู่หมดแหละทั้งที่เป็นเชื้อโรคที่มีผลกับพืชมีผลกับมนุษย์มีผลกับสัตว์มันมีมดเชื้อราเนี่ยมันมีมดเนี่ยบนชั้นบรรยากาศเนี่ยแต่มึงมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพราะร่างกายมันอะไรร่างกายมันมีระบบขจัดปัญหาพวกนี้ในตัวของมันเองไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าจะเป็นสัตว์สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่กูอยากจะพูดให้มึงฟังในวันนี้เนี่ยก็คือว่าพืชทุกพืชอ่ะหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้มันจะมีระบบป้องกันตัวเองมันวัฒนธรรมและการปลูกฝังค่านิยมและความเชื่อแบบผิดๆที่มันสะสมมาในอดีตในตำรารุ่นระบบกูก็ยอมรับนะว่ามันคือสิ่งที่ผิดพลาดตัวกูก็ยอมรับนะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพียงแต่ว่าคนทำตำราจะยอมรับถึงเหตุผลข้อนี้หรือเปล่าก็เท่านั้นเองหรือคนทำตำราจะทำตำราเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าก็เท่านั้นเองแต่วันนี้กูจะพูดให้มึงฟังว่าใบข้าวมึงเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยไม่มีทางที่มันจะเกิดเชื้อราได้ถ้ามันสมบูรณ์อย่างเงี้ยไม่มีทางที่มันจะเกิดเชื้อราได้กูจะบอกให้มึงรู้ไว้เลยปัจจัยที่ทำให้มันเกิดเชื้อราได้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกหลักๆนะข้อที่1แมลงข้อที่2ฝนลมข้อที่3ค่าความเป็นกรดของสารเคมีมีอยู่แค่นี้แหละปัจจัยที่ทำให้เกิดอ่ะมันมีอยู่แค่นี้แล้วมันจำเป็นไหมล่ะที่มึงจะต้องตั้งหน้าตั้งตา แสวงหาเชื้อราตัวไหนดีที่สุดบนปัตตภีแล้วเอามาฉีดกูถามว่าถ้ามึงรู้ถึงปัจจัยของการเกิดของปัญหาแล้วมันจำเป็นไหมที่มึงจะต้องไปหายาที่แพงๆที่มันอยู่ซีกโลกไหนก็ตามแต่เอามาใช้มันไม่มีอะไรหรอกที่มันดีกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในบ้านเราหรอกเว้ยแต่ทุกวันนี้ทำไมมันถึงมี108ชนิดเลยมันไม่ใช่ออกแบบมาให้เข้ากับโลกนั้นๆนะเว้ยไอ้ที่มันมี108ชนิดอ่ะมันเสรีเกินไปเกษตรกรไม่ได้รับความรู้จริงๆอ่ะมึงเข้าใจไหมอ่ะแล้วการที่เราได้รับข้อมูลที่ถูกบิดเบือนข้อเท็จจริงมันทำให้เราเชื่อว่าอันนั้นก็ไวรัสอันนี้ก็แบคทีเรียอันนั้นโรคกออันนี้โรคขออันนี้โรคงอทั้งที่จริงๆแล้วถ้าย้อนไปถึงต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันก็คือ3สาเหตุหลักที่กูพูดมาแต่ถามว่านักการตลาดที่ดีเขาจะพูดไหมล่ะไอ้3สาเหตุหลักเนี่ยเขาจะพูดไหมแน่นอนกูคนนึงแหละถ้ากูเป็นนักการตลาดกูคงไม่พูดหรอกเพราะถ้ากูพูดมันก็กระทบกับการตลาดของกูจริงไหมล่ะวันนี้มึงรู้แล้วนะว่า3สาเหตุหลักเนี่ยมันคือต้นเหตุเพราะฉะนั้นสิ่งที่มึงควรระวังในการปลูกข้าวมึงมากที่สุดคืออะไรก็คือ3สาเหตุที่กูพูดไปเรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้างธรรมชาติใช่ไหมน้ำฝนลมถูกปะสารเคมีสภาพความเป็นกรดสภาพความเป็นด่างสูงกรดสูงถูกปะแล้วเรื่องอะไรอีกเรื่องอะไรอีกอะไรอะไรอะไรแมลงใช่ไหมมีอยู่แค่นี้แหละกูก็จับจุดของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวนาหลายๆคนมาสักระยะนึงแล้วแบบว่าทำไมเรื่องพวกนี้มันเป็นจุดอ่อนที่หลายๆคนมักไม่ประสบความสำเร็จในการจัดการปัญหานาข้าววันดีคืนดีเว้ยกูทำให้กูตกผลึกกับสิ่งพวกนี้เลยเว้ยว่าค่านิยมว่ะค่านิยมทางวัฒนธรรมเนี่ยมันมีผลกับการดำรงชีวิตของเกษตรกรมากมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะเว้ยเอาง่ายๆอ่ะไม่ต้องอะไรหรอกคือการทดสอบชาวนารอบๆข้างกูจากภาพที่เห็นเกิดรอยจุดรอยไหม้บริเวณใบข้าวอะนะมึงรู้ไหมว่าประโยคแรกที่มันพูดว่ายังไงเชื้อราเชื้อราเชื้อรามันไม่ผิดที่มันจะพูดว่าเชื้อราแต่กูถามหน่อยเวลามึงจะรักษาอะไรสักอย่างนึงถ้ามึงไม่รู้เหตุของปัญหาแล้วมึงจะรักษาจบไหมไม่มีทางจบเพราะอะไรรู้ไหมมึงลองนึกภาพดูนะวันที่กูบอกว่ามึงฉีดและมึงไม่ฉีดยาป้องกันเชื้อราอย่างในสภาวะที่ปกติจริงๆอ่ะในสภาวะที่ใบพืชยังอ่อนแออยู่อย่างเช่นว่ากำลังแย่เลยนะกำลังระทวยเลยกับการถูกสารเคมีหรือจะโดนอะไรมาก็ตามแต่ที่ใบมันเสียหายนะแล้วมึงตัดสินใจบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วกูต้องฉีดยานะพอฉีดไปปุ๊บจากสภาพที่มันแย่โรยรินอยู่อะเนี่ยใบเนี่ยที่มันแย่มันโรยรินอยู่เนี่ยต่อมาเจอกับความร้อนนักหน่วงเลยจากยาป้องกันเชื้อราบ้างความปรารถนาดีใส่ฮอร์โมนไปด้วยความปรารถนาดีไม่อยากให้หนอนไม่อยากให้แมลงมาตอแยก็ใบข้าวเพิ่มเติมอีกมึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทั้งนาปัญหานี้ก็เกิดขึ้นทั้งนาเลยทำไมเรื่องนี้กูต้องเอามาพูดซ้ำเหรอกูอยากจะให้มันเป็นค่านิยมและวัฒนธรรมใหม่ที่เกิดขึ้นกูอยากให้มันเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องชาวนารุ่นใหม่ๆที่ติดตามกูมาโดยตลอดถือว่าเป็นการขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนที่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาติดตามกูมาโดยตลอดกูก็เป็นห่วงถึงแม้ว่ากูจะพูดไม่เพราะแต่ก็ด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวงด้วยความรักกับทุกคนอยากให้หลุดพ้นกับอำนาจของนายทุนหลายๆคนกูก็จึงตัดสินใจต้องออกมาพูดเรื่องนี้แล้วกูก็จะปลูกฝังค่านิยมใหม่ๆที่มันเป็นมาตรฐานของมืออาชีพที่ตัวกูเองทำแล้วมันประสบความสำเร็จในชีวิตเอามาถ่ายทอดให้พวกมึงฟังนี่มันคือเหตุผลหลักที่นี่กูก็จะบอกไว้นิดนึงนะเพื่อนๆนะต่อไปเนี่ยเรื่องปัญหาของการพ่นสารเคมีแล้วมันไปมีผลข้างเคียงกับพื้นที่รอบข้างพื้นที่ข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของเพื่อนร่วมนาเราอะนะต่อไปมันจะไม่ใช่เรื่องที่ยอมกันได้ง่ายๆแล้วนะสมัยก่อนความรู้ของเกษตรกรยังรู้เท่าไม่ถึงการก็มักจะโทษกับธรรมชาติอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่ต่อไปนี้มันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของสารกำจัดวัชพืชในนาข้าวแล้วนะเว้ยกูจะบอกให้มึงรู้ไว้นะเพราะอะไรรู้ไหมอย่างในกรณีที่ข้าวของมึงปลูกแล้วกำลังจะออกรวงอะสมมตินะกำลังท้องแย้มเลยกำลังเริ่มโผเพนะแล้วไอ้นาแปลงข้างๆมันพ่นยาคุมยาฆ่านะยาคุมยาฆ่า เจ้ากรรมเอ้ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยเราอะละอองยาลมอะดันมาในนาเราเต็มๆเลยยกแถบเลยทั้งแถบเลยนะกูจะบอกไว้นะไอ้แถบนั้นเสียหายหมดเลยออกได้ก็ไม่ดำและต่อไปนี้แหละมันจะเป็นคดีความมากขึ้นมันจะเป็นข้อพิพาทระหว่างแดนกันมากขึ้นกว่าเดิมคนจะเริ่มคุยกันน้อยลงเพราะข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในเรื่องของการใช้สารเคมีก็ฝากน้องๆนะน้องๆที่ทำอาชีพโดนรับจ้างนะฝากผ่านไปเลยก็แล้วกันนะขอใช้คลิปนี้ฝากผ่านไปถึงน้องๆที่ทำอาชีพโดนรับจ้างนะที่พ่นข้าวที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่ของผมนะแล้วก็ของญาติพี่น้องผมก็ตามแต่นะผมบอกไว้เลยนะถ้าหากว่าผลข้างเคียงนั้นมันเกิดจากสารเคมีของท่านที่พ่นอยู่ในนาของท่านแล้วมันเกิดผลกระทบครับผลได้ผลเสียของผลผลิตไม่ว่าจะเป็นของผมเองไม่ว่าจะเป็นของญาติพี่น้องของผมเองผมบอกไว้เลยนะเราเจอกันแน่ฝากไว้ครับ